เห็นไหมคะทุกคน แบกมังคุด ไปฝากเพื่อนบ้านค่ะ ไปฝากเพื่อนบ้าน นี่ ไปฝากเพื่อนบ้าน <laughs> ลืมเอาตะกร้ามาค่ะทุกคน ไปเนาะ นี่ค่ะทุกคนคะ เพื่อนบ้านอยู่คนละซอยค่ะทุกคน บรรยากาศการเดินเอามังคุดไปฝาก <laughs> ไม่รู้จะให้ดูอะไรเนาะทุกคนจะสวนกล้วย อ่ะให้ทุกคนดู สวนกล้วยทุ่ง น้องหมาน้องหมา มาด้วยน้องหมาอยู่โน่นค่ะทุกคน โน่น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  เห็นไหมเนี่ย พี่โกโก้แล้วพี่โกโก้แล้ว เร็วลูกเร็ว <laughs> ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกัน นี่ ไหนอ่ะพี่โกโก้เร็วเร็ว เร็ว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  มาเอานำหน้าไปก่อนเลยครับ ไปแล้วค่ะ พี่โกโก้ นำหน้าไปแล้วค่ะ เร็วเร็ว นี่ โอ้ยไม่รอกันเลยเนาะ พี่โกโก้เอ้ย ท้องฟ้าก็ครึ้มนะคะ ทุกคนครึ้มค่ะครึ้มตลอดแต่ว่า ตกไม่แรงค่ะวันเนี้ย ที่ตราด ตกไม่แรงค่ะวันเนี้ย พอให้ได้มีฝน คลายร้อนก็มีแดดอยู่ เป็นช่วงๆค่ะทุกคน เวลาตอนนี้ก็ อีก20 นาที 4 โมงครึ่งค่ะทุกคน หมายถึงว่า 16 นาฬิกาเนาะ ประมาณนั้นค่ะทุกคน <laughs> เออแบก คนละซอยค่ะทุกคนอันนี้มาซอย3พี่จุ๊บอยู่ซอย2คนละซอยค่ะ ให้ทุกคนดูซอยนี้ โอ้ยมันมืดค่ะทุกคนกล้อง ต้องหันมาทางนี้ ทางเนี้ย ไม่ได้เฟกนิวนะคะทุกคน นี่คือจริง ๆ นะเนี่ย <laughs> ชีวิตจริงนะคะทุกคน มาถึงบ้านที่เราจะเอามังคุดมาฝากแล้วค่ะทุกคน อุ้ย มือก็เนาะ ไม่รู้จะทำไง นี่ คุณยายคะ เดี๋ยวนะคะทุกคน ขออนุญาตเรียกคุณยายก่อน เพราะว่าคุณยายท่านอยู่ในบ้าน แป๊บหนึ่งนะคะ มีน้องแมวสีขาวด้วย เหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะ เดี๋ยวหาที่วางกล้องก่อนนะคะทุกคน เอางั้นก็เอาคลิปสั้นๆนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ